ลูกนางร้ายสวยหล่อมาก พี่อคิณ-น้องลลิณ ทายาท เนย โชติกา โตแล้วหล่อน่ารักทั้งบ้าน อีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่อบอุ่นน่ารักกันทั้งบ้าน สำหรับบ้านมณีฉายของดาราสาว เนย โชติกา และนักธุรกิจหนุ่ม อาร์ม จันทร์สิริ จนตอนนี้ทั้งคู่มีพยานรักด้วยกัน2คน พี่อคิณในวัย 6 ขวบ และน้องลลิณในวัย 3 ขวบ ล่าสุดแม่เนยยกครอบครัวขึ้นเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่ สัมผัสอากาศหนาวส่งท้ายปี พร้อมแชร์ภาพความน่ารักของพี่อคิณ-น้องลลิณ เข้าสวนไปลุยเก็บส้ม โดยระบุแคปชั่นว่า สาวน้อยบ้านไร่กับคุณชายเย็นชา งานนี้เหล่าแฟนคลับแทบใจละลาย ตกหลุมรักสองพี่น้อง อคิณและลลิณ ไปไหนไม่รอดแล้วได้มีโอกาสสัมภาษณ์เนย ซึ่งเธอได้บอกว่าที่บ้านในภาคใต้ของเธอมีทั้งสวนผักและสวนผลไม้ พอได้บ้านที่มีพื้นที่จึงคิดปรับปรุงพื้นที่ให้มีประโยชน์มากที่สุด และส่วนตัวยังมองว่าในสมัยนี้ผักต่างๆมีสารเคมีเยอะ ดังนั้นเธอจึงเริ่มปลูกผักสวนครัว นอกจากไม่ต้องใช้สตางค์ในการซื้อแล้ว ยังมั่นใจด้วยว่าผักที่นำมารับประทานนั้นปลอดสารพิษจริงๆ เพราะเธอเป็นคนลงทุนปลูกและดูแลเองกับมือ เป็นมุมเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์ เมื่อเร็วๆนี้ เนยยังได้พูดถึงสาเหตุที่ให้ลูกชายซึมซับและทำกิจกรรมที่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ การสอนให้เขาเพาะปลูก มันทำให้เขารู้จักการรอคอย รู้จักการดูแล และรู้จักหน้าที่ของตัวเอง แม้จะยังไม่อินเท่าแม่ แต่ที่เขาดูชอบ ขณะที่เมื่อถูกถามว่าให้ลูกอยู่กับดินอยู่กับทรายกังวลเรื่องสุขอนามัยไหม สาวเนยตอบด้วยท่าทีสบายใจว่า คือเลอะเดี๋ยวก็เช็ดได้ เนยเป็นคนซีเรียสเรื่องความสะอาดของลูกนะ แต่ให้เขาลุยไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเช็ดทำความสะอาดได้